สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง รายการสองยาม ได้เล่าเรื่องประวัติเกียรติคุณของอดีตนายตำรวจท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช มาเป็นเวลาพอสมควร แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่จะมีภาพยนตร์เกี่ยวกับขุนพันธรักษ์ราชเดชมาฉายด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับยังไงก็อีกสักสัปดาห์หนึ่ง ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับวีรกรรมของขุนพันธ์สำหรับวันนี้ทางรายการสองยามขอขอบคุณข้อมูลจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว และ แอปเกจิ.com ซึ่งเขียนไว้อย่างนี้ครับ ขุนพันธ์ตอนอะแวสะดอจอมโจรหนังเหนียว ปีพุทธศักราช 2481 จังหวัดนราธิวาสเดือดร้อนเป็นไฟอีกวาระหนึ่งจากโจรภัย เสือปล้นโจรร้ายนี้ไม่ใช่โจรธรรมดาที่ปล้นฆ่าลักวัวควายชาวบ้านหากเป็นโจรซึ่งมีเบื้องหลังเข้าไปเกี่ยวพันกับการเมือง เขาผู้นั้นคืออะแวสะดอตาและ อะแวสะดอเป็นลูกชายของโต๊ะยีซึ่งมีคนนับถือมาก อยู่ที่บ้านตาโละบากู ตำบลจำปะกออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เขาผู้นี้ มีใจรักทางนักเลงตั้งแต่หนุ่ม ค่อนข้างเป็นคนเด็ดขาดมีความอำมหิตโหดเหี้ยม ที่สำคัญก็คือเขาฝักใฝ่ในเรื่องไสยเวท ประเภทอิทธิฤทธิ์ อยู่ยงคงกระพันชาตรี ตอนที่เป็นโจรถูกตำรวจตามล่าแล้วยิงปะทะกันตำรวจยิงไม่เข้า ไม่ออกยิงไม่ถูกตำรวจตามยิงมาแล้ว7 ครั้งไม่เคยได้โจรผู้นี้เลย ว่ากันว่าอะแวสะดอมีของดีหลายอย่าง คือช้องหมูป่าเคราของคนเป็นทองแดง และตับคนเป็นเหล็ก ห้อยคอเป็นเครื่องรางของขลังนั่นเอง เขาเปิดฉากการเป็นโจรอย่างง่ายๆโดยการปล้นทรัพย์หลายต่อหลายรายแต่ก็รอดไปได้ ในที่สุดถูกจับได้พร้อมลูกน้องชื่อสมาแอ ถูกนำตัวไปกักขังที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี แต่อะแวสะดอหมดอิสรภาพไม่นานเขากับลูกน้องคู่ใจก็แหกคุกที่คุมขังออกมาได้ และสามารถล่องใต้กลับถิ่นกำเนิดได้อย่างปลอดภัย หนีคุกออกมาได้หลบซ่อนตัวที่ตาโลบากู มีผู้ทรงอิทธิพล2 คนเป็นเกราะป้องกันตัวให้อย่างเงียบๆบุคคลทั้งสองที่ใช้บารมีปกป้องโจรนี้มีฐานะมั่นคงและยังยุ่งกับการเมือง เป้าหมายให้แดนภาคใต้เป็นรัฐอิสระ การสนับสนุนอะแวสะดอก็เท่ากับสร้างอิทธิพลและบ่อนทำลายเพื่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างคนไทยกับไทยมุสลิม อะแวสะดอรวบรวมพรรคพวกได้9 คนเปิดฉากปล้นฆ่า ปล้นแล้วปล้นอีก เขาปฏิบัติการอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย และอาญาแผ่นดิน เขาเลือกปล้นเฉพาะคนไทยเท่านั้น ทุกครั้งที่เข้าปล้น เจ้าทรัพย์จะถูกฆ่าตายอย่างทารุณโหดร้าย วิธีฆ่าคนของอะแวสะดอก็คือใช้กริชประจำตัวแทงเข้าไปในคอหอยของเหยื่อ แล้วหมุนกริชเอาเนื้อหรือหลอดลมออกมา บางทีมันจะแทงกริชเข้าที่ท้อง คว้านเอาไส้ออกมากองอยู่ข้างนอก ความอำมหิตของโจรร้ายคนนี้เป็นที่หวาดหวั่นพรั่นพรึงของชาวนราธิวาสที่เป็นคนไทยอย่างถึงที่สุด ผู้ที่มีฐานะดีออกไปอยู่จังหวัดอื่นเป็นการชั่วคราวเพื่อหนีภัยโจร เมื่อขุนโจรอะแวสะดอ อาละวาดปล้นฆ่าไม่เว้นแต่ละวัน ตำรวจก็ออกตามล่าจนสุดความสามารถ มีการปะทะกันหลายครั้ง แต่โจรร้ายนี้ไม่เกรงกลัวตำรวจแม้แต่น้อย ขุนโจรหนังเหนียวกลับปักหลักยิงสู้ตำรวจอย่างอหังกา และตำรวจเองไม่อาจจับกุมพวกมันได้แม้แต่คนเดียว หนำซ้ำยังถูกอะแวสะดอยิงถล่มเข้าใส่จนตำรวจต้องล่าถอยหลายครั้ง อย่างเช่น ยิงกับตำรวจซึ่งมีร้อยตำรวจโทหม่อมราชวงศ์สะอ้านลัดดาวัลย์ เป็นหัวหน้าชุด กลางวันแสกๆในท้องที่อำเภอบาเจาะอย่างดุเดือดตั้งแต่เช้าจรดค่ำ กระทั่งฝ่ายตำรวจต้องถอยล่าหนี หรือปะทะกับตำรวจในเขตจังหวัดยะลามีร้อยตำรวจเอกเจริญจันเฉิดเป็นหัวหน้า อะแวสะดอหลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งตำรวจล้อมไว้ทุกด้านและกระหน่ำยิงเข้าใส่ฝ่ายโจรร้าย ฝ่ายโจรร้ายก็ยิงโต้ตอบออกมาไม่ขาดสายเช่นกัน บ้านเล็กๆหลังนั้นเจอกระสุนของตำรวจเจาะพรุนถึงกับล้มครืนลง อะแวสะดอหล่นลงไปอยู่ใต้ถุนทว่ากริชรักของมันอยู่บนเรือนที่พัง มันคลานฝ่าหากระสุนของตำรวจขึ้นไปเอากริชของมันคืนจนได้ ได้กริชแล้วแทนที่ตัวมันจะหนี อะแวสะดอกลับปักหลักยิงกับตำรวจต่อไปอีกจนตำรวจต้องเป็นฝ่ายล่าถอยไปอีกครั้ง นับวันตำรวจเป็นฝ่ายเสียเปรียบโจร หากเป็นเช่นนี้ต่อไปขวัญและกำลังใจของราษฎรสุจริตชน ย่อมสั่นคลอน ดังนั้นแผนปราบขุนโจรอะแวสะดอกับพวกแบบถอนรากถอนโคนจึงได้กำหนดขึ้น ได้มีการแต่งตั้งให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตเป็นหัวหน้า ให้ท่านข้าหลวงหม่อมราชวงศ์ทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์หลวงจรูณสงขลาปลัดจังหวัดเป็นผู้ช่วย ให้มีอำนาจหน้าที่เกณฑ์ตำรวจจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสมาปฏิบัติภารกิจได้ตามแต่สมควร ขณะนั้นขุนพันยอดตำรวจมือปราบย้ายจากจังหวัดพัทลุงไปเป็นหัวหน้ากองตำรวจกองกำกับการสายที่ 18 จังหวัดสงขลา ได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นนายร้อยตำรวจเอก เมื่อตั้งกองปราบปรามเฉพาะกิจขึ้นได้ใช้ศาลาจำปะกอเป็นกองอำนวยการแล้วแบ่งหน่วยปราบปรามออกเป็น3หน่วย หน่วยแรกให้ร้อยตำรวจเอกขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นหัวหน้ามีตำรวจกองตรวจสงขลาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาและให้นายสิบท้องที่เป็นผู้ประสานงาน หน่วยที่2ให้ร้อยตำรวจเอกปรีสุศรีละวรเป็นหัวหน้า มีตำรวจกองพิเศษปัตตานีเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หน่วยที่3ให้ร้อยตำรวจโทหม่อมราชวงศ์สะอ้านลัดดาวันเป็นหัวหน้า มีตำรวจนราธิวาสเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ละหน่วยเลือกที่ตั้งหน่วยเอาเองโดยกำหนดไว้3จุด จุดแรกเขาแกและ จุดที่2ตูตะโมง และจุดที่3วัดหัวเขา ร้อยตำรวจเอกขุนพันธ์เป็นนายตำรวจต่างถิ่นยังไม่ค่อยรู้เรื่องขุนโจรอเวสดอดีนัก เห็นว่าเขาแกและอยู่ใกล้กับกองอำนวยการประมาณกิโลเมตรเศษ หากเกิดปัญหาอะไรขึ้นจะได้ติดต่อกับกองอำนวยการได้สะดวกเพราะตนไม่รู้จักใครเลย แต่ยอดมือปราบหารู้ไม่ว่าขุนโจรอเวสดอมีฐานที่มั่นอยู่บนเขาแกและนั่นเอง ส่วนจุดอื่นเป็นแค่ทางผ่านนานๆครั้งเท่านั้น แต่ก็น่าแปลกใจ ตั้งแต่ผู้กองขุนพันธ์ไปตั้งกองกำลังอยู่ไม่เคยได้ปะทะกับกลุ่มโจรเลยแม้แต่น้อย ผิดกับสองหน่วยที่วัดหัวเขาและบาตูตะมงแต่ละหน่วยปะทะกับขุนโจรอเวสดอกับพวกถึง4ครั้งเป็นการยิงกันทั้งกลางวันและกลางคืน และในการปะทะกันครั้งที่3หน่วยของร้อยตำรวจเอกปรีก็สามารถเด็ดชีวิตไอเสือกุโนสมุนคู่ใจของอเวสดอได้คนหนึ่งบนเขาสามยอด ด้วยเหตุนี้ขุนโจรอเวสดอจึงประกาศหยามหน่วยปราบปรามตำรวจสงขลาว่าไม่มีฝีมือและไม่กล้ายิงกับมัน แต่ไอ้โจรหนังเหนียวคิดผิดเพราะมันยังไม่รู้จักขุนพันดีพอ แค่มาลั่นวาจาเพียงไม่กี่วันหน่วยกองปราบของผู้กองขุนพันระดมจับสายของอเวสดอได้กว่า20คน เมื่อถูกสอบถามอย่างหนักหลายคนได้รับการสารภาพและถูกส่งขึ้นศาลได้รับการพิพากษาโทษมากน้อยตามลำดับความผิด มือปราบพระการ ยังบุกจับนางบุหงอเมียของอะแวสะดอและยังจับเมียของสมาแอมาคุมขังไว้เพราะผู้หญิงสองคนนี้ลอบส่งเสบียงหาข่าวให้ผัวโจร นอกจากนี้ยังได้จับโต๊ะกระเดาะ สมุนเอกอีกคนหนึ่งของอะแวสะดอซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านโหรคอยพยากรณ์ฤกษ์ยามให้กับโจรได้อย่างแม่นยำการปฏิบัติการครั้งนี้ของขุนพันธ์ทำให้ขวัญกำลังใจของเหล่าโจรลดลงอย่างมากเท่ากับบีบบังคับให้พวกมันอยู่แต่บนเขาเสบียงอาหารและข่าวสารถูกปิดตายลงอย่างสิ้นเชิง วันที่2 กุมภาพันธ์ สายรายงานให้ทางศูนย์ทราบว่าขุนโจรอะแวสะดอจะลงจากเขามาเอาเสบียงอาหารที่พวกของมันมาซ่อนเอาไว้ที่เชิงเขาบูดู ใกล้บ้านแห่งหนึ่ง ที่เขาบูดูแห่งหนึ่งและในสวนอีกแห่งหนึ่ง ผู้บังคับการจึงมอบอำนาจหน้าที่ให้ผู้กองขุนพันธ์รับผิดชอบพร้อมกันนี้ผู้บังคับการท่านข้าหลวงปลัดจังหวัดได้ร่วมเดินทางไปด้วยโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสงขลา10 นายอันเป็นหน่วยปะทะออกเดินทางทันที ทั้งหมดไปถึงเชิงเขากำลังตำรวจกระจายกันโอบล้อมจุดที่เสบียงซ่อนอยู่ เวลาผ่านไปยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาวเหน็บ ประมาณ 2:00 น.ไม่มีวี่แววของขุนโจรจะลงมาเอาเสบียง ผู้บังคับการจึงมีคำสั่งถอนกำลังกลับ แต่ขุนพันธ์เชื่อว่ายังไงยังไงอะแวสะดอต้องลงมาแน่นอน จึงขออนุญาตรอ และขอกำลังส่วนหนึ่งไว้มีร้อยตำรวจโทหม่อมสะอ้านลัดดาวัน พลเงินเพชรทองขาว พลลบนวลปานและนายสุวรรณคนนำทาง ผู้บังคับการก็อนุญาตตามคำขอ เมื่อขบวนของผู้บังคับการกลับไปแล้วผู้กองมือปราบจึงสั่งย้ายกำลังไปซุ่มอยู่หลังป่าละเมาะทึบ เหนือที่ซ่อนเสบียงขึ้นไปอีก4 วาเพราะจุดนี้สามารถถอยกลับขึ้นเขาของเหล่าร้ายได้ ตำรวจทุกคนรอคอยด้วยความอดทนและต่อสู้กับสภาพอากาศที่หนาวเย็น ผู้หมวดหม่อมสะอ้าน คอยฟังสรรพสำเนียงอยู่ตลอด ลูกน้องบางคนก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ประมาณ 4:00 เศษ ผู้กองมือปราบได้ยินเสียงนกและกระรอกร้องทักจากขาคบไม้ซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติจึงสะกิดต่อๆกันไปให้ตำรวจที่หลับตื่นขึ้นเตรียมปะทะ ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเงียบเชียบ เสียงย่ำเท้าลงบนพื้นหญ้าและกิ่งไม้ดังขึ้น แม้จะพยายามให้เบา แต่ยามดึกสงัดเงียบเช่นนี้มันดังชัดเจนจนผู้ชำนาญป่ารู้ทันที ลักษณะการเดินอย่างนี้เป็นการเดินของคน ชั่วเวลาอึดใจเดียวตรงจุดเสบียงก็ได้ยินเสียงกลุ่มโจรพูดกันเบาๆร้อยตำรวจโทหม่อมราชวงศ์สะอ้านจึงพูดเป็นภาษาพื้นเมืองไปถามพวกมัน อีตูสปออีนีสดะ สิ้นเสียงคำตอบที่ได้รับคือเสียงปืนจากเหล่าร้าย กลุ่มโจรยิงใส่ตำรวจนัดหนึ่ง ตำรวจที่หลบอยู่หลังพุ่มไม้กระจายกันออกสกัดตามแผนทันที พลลบซึ่งอยู่ข้างๆขุนพันเหนียวไกพระรามหกสวนเข้าใส่พร้อมกับผู้กองมือปราบเพ่นกระโจนออกมาจากที่ซุ่มลุยเข้าหากลุ่มโจรเพียงคนเดียวอย่างซึ่งหน้า ไอ้โจรที่อยู่เบื้องหน้าห่างจากท่านขุนประมาณ2 วายิงเข้าใส่แต่กระสุนนั้นแคล้วคลาด ท่านขุนเลยสวนด้วยลูกซองแฝด2 นัดซ้อนเข้าที่หน้าของมัน มันผงะเซไปแต่ไม่ล้ม ขุนพันกระชากรีวอลเวอร์ที่เอวสาดกระสุนรวดเดียว6 นัด โจรหงายหลังล้มลงขุนพันตะโกนสั่งพลเงินกับนายสุวรรณเฝ้าศพเอาไว้แล้ววิ่งไล่โจรที่เผ่นหนีขึ้นเขาไปโดยมีร้อยตำรวจโทหม่อมสะอ้านตามไปติดๆ แต่ทว่าบรรยากาศช่างมืดมิด วิ่งไปไม่เท่าไหร่ก็ต้องหยุดตามคนร้ายเพราะไม่รู้จะไปทางไหน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดบริเวณเชิงเขาที่พวกตนเพิ่งจะจากมาขุนพันหันไปบอกหม่อมสะอ้านเฮ้ยหม่อมสงสัยพวกมันตลบหลังรีบกลับเถอะ กล่าวเสร็จก็วิ่งนำหน้าลงมาอย่างรวดเร็วเพียงเวลาไม่กี่อึดใจก็มาถึงจุดปะทะเห็นไอ้โจรคนหนึ่งยืนตระหง่านคุมเชิงอยู่หมวดสะอ้านไม่รีรอกระหน่ำด้วยปืนกลมือแบล็กมันจนหมดชุด แต่ไอ้โจรไม่ยอมล้มผู้หมวดสะอ้านเปลี่ยนแมกกาซีนชุดใหม่เข้าลังเพลิงพร้อมกับกราดเข้าไปอีก จนหมดแม็กทว่ายังคว่ำมันไม่ลง ได้แต่เพียงโอนเอ็นไปมาเท่านั้น ฝ่ายขุนพันจะใช้ปืนลูกซองและปืนพกก็ใช้ไม่ได้เพราะไม่ได้บรรจุกระสุนใหม่จึงเหวี่ยงปืนทิ้งกระโดดเข้าต่อยด้วยกำปั้นขวาเข้าปลายคางจนไอ้โจรเอียงวูบพร้อมกับเตะตัดขาตามไอ้โจรล้มตึงลงตรงนั้น ผู้กองไม่ปล่อยโอกาสรีบเข้ากระโดดรัดคอปล้ำกันไปปล้ำกันมามือของผู้กองไปจับถูกอะไรตรงๆที่เอวของคนร้ายจึงกระชากออกมาแล้วเหวี่ยงทิ้งไปเพราะคิดว่าเป็นปืนจังหวะนั้นหม่อมสะอ้านกับพลลบเข้ามาช่วยจับกุมใส่กุญแจมือผู้กองมือปราบก็ถอยห่างออกมายืนหอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากนั้นสอบถามมันแต่พอรู้ชื่อของคนร้ายทุกคนถึงกับตะลึงเพราะมันคืออเวสดอตาและนั่นเอง มันรับสารภาพว่าครั้งแรกลูกน้องเป็นคนลั่นกระสุน มันจึงลั่นตามออกไป พอดีขุนพันกระโดดออกมาดวลกับมันซึ่งซึ่งหน้าก็แกล้งทำเป็นตายเพื่อเอาตัวรอด เมื่อเห็นเหลืออยู่แค่พลช่วยและนายสุวรรณจึงคว้าปืนยาววินเชสเตอร์หกเหลี่ยม12 นัดคู่มือ ออกไล่ยิงคนทั้งสองแต่โชคดีที่พวกเขาพากันวิ่งรอบต้นไม้ใหญ่กระสุนจึงไม่ถูก จากการตรวจสอบบาดแผลของอเวสดอพบว่าหน้าผากของมันมีรอยกระสุนรีวอลเวอร์ที่ปาก และลูกกระเดือกมีรอยถูกยิงจากลูกซอง แขนขามีรอยถูกยิงด้วยปืนกลเสื้อผ้าไม่มีรอยขาดแม้แต่รูเดียว ที่น่าแปลกรอยถูกลูกปืนทุกรอยมีแค่ยางบอนและบวมช้ำเท่านั้น ยิ่งกว่านั้น ตอนมันกำลังให้ปากคำมันได้คายกระสุนปืนลูกซอง9 เม็ดออกมาให้ดูอย่างหน้าตาเฉย ใกล้สว่างแล้ว ผู้บังคับการและคณะของข้าหลวงยกกำลังขึ้นมาช่วย เลยช่วยกันคุมผู้ต้องหากลับ พร้อมกันนี้ได้ปลดเครื่องรางออกจากคออะแวสะดอให้ท่านข้าหลวงเก็บไว้ อะแวสะดอถูกคุมขังอยู่3 วัน ระหว่างนั้นมีประชาชนจากปัตตานียะลากะลันตันเดินทางมาดูโจรมืดฟ้ามัวดินทางการเกรงจะมีการแย่งตัวผู้ต้องหาเลยได้ย้ายอะแวสะดอไปคุมขังที่จังหวัดนราธิวาส จอมโจรผู้หนังเหนียวจองจำได้ไม่ถึง10 วัน ก็ลอบกินยาพิษฆ่าตัวตาย จากการปฏิบัติหน้าที่ของขุนพันธ์ บรรดาชาวไทยอิสลามใน4 จังหวัดภาคใต้ได้ให้สมญานามแก่ขุนพันธ์ว่า รายอกะจิด้วยความยกย่อง ส่วนราชการ ได้ความดีความชอบโดยเพิ่มขั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ และสิ่งหนึ่งที่มือปราบหนังเหนียวของทางราชการ ส่วนราชการได้ความดีความชอบโดยเพิ่มขั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ และสิ่งหนึ่งที่มือปราบหนังเหนียว ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็คือกริชคู่มือของอะแวสะดอนั่นเอง สำหรับ ตอนท้ายนี้ขอมอบพระคาถากันคมเขี้ยวงา จิปิเสขิเพชะอรหัง โภชนังปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะมะอะอุยะทา พุทธโม นะอุอะมะ เสกหนึ่งจบเป่าใส่น้ำลูบศีรษะขอความแข็งแกร่งความแคล้วคลาดรอดพ้นจากคมมีดเขี้ยวงาและอาวุธทั้งหลาย นักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว รายการสองยามขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ และได้โปรดติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชในตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากรายการสองยามและขอให้ผู้ที่ติดตามรายการทุกท่านมั่งมีสีสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ